เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาชาวอเมริกันได้ออกไปใช้สิทธิ์หยั่งเสียงเลือกตั้งขั้นต้นใน สิบเอ็ด รัฐ หรือที่เรียกกันว่า Super Tuesday เพื่อที่จะเฟ้นหาผู้ที่เป็นตัวแทนของพรรคในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปลายปีนี้ค่ะ นางฮิลลารี คลินตันและนายโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นผู้แทนของพรรคและผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐก็ย่อมจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงนโยบายภายในประเทศ รวมถึงนโยบายต่างประเทศของสหรัฐติดตามจากคุณปารณีจันทรกุลค่ะ
Hangs on to his home state. It was
การหยั่งเสียงขั้นต้นเพื่อเฟ้นหาว่า
tonight
ใครจะเป็นผู้ที่เหมาะสมจะเป็นตัวแทนของ
Cruz, the projected winner in Texas.
พรรค เพื่อลงชิงชัยในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
Then we had the Trump run through the South.
หรือ Super Tuesday ซึ่งทำการ
Georgia, Donald, again, that was after the nine o'clock Eastern hour for us.
หยั่งเสียงใน สิบเอ็ดรัฐ เมื่อวันอังคารที่ผ่าน มา
She had quite a run through the South.
ทำให้เห็นเค้าลางที่ชัดเจนยิ่งขึ้นว่านางฮิลลา
Georgia,
รีคลินตัน
Hillary Clinton. The Commonwealth of Virginia,
มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นตัวแทนพรรคเด โมแครต
Hillary Clinton. The volunteer state of Tennessee, Hillary Clinton.
หลังจาก คว้าชัยชนะใน เจ็ด รัฐ มากกว่าคู่แข่งจากพรรคเดียวกันอย่างนายเบอร์นีแซนเดอร์ส
Alabama, Hillary Clinton.
วุฒิสมาชิกจาก รัฐเวอร์มอนต์ซึ่งคว้าชัยชนะได้เพียง
Here we come to Oklahoma. Bernie Sanders, one of
สี่รัฐ
คนที่จะได้เป็นประธานาธิบดี
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์คณะรัฐศาสตร์
จะต้องชนะ ที่เลือกตั้ง
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิเคราะห์ว่า
รวมพรรคเดโมแครตก็จะได้รับการ คณะผู้เลือกตั้ง
หากนางฮิลลารีคลินตัน
คนพรรครีพับลิกัน
ได้เป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐอเมริกา อาจเปลี่ยนแปลงนโยบายบางอย่าง เช่น การแก้ไขปัญหาผู้อพยพที่จริงจังมากขึ้น และการแก้ไขปัญหาคนผิวดำหรือกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีรายได้ดีขึ้น ส่วนนโยบายต่างประเทศก็อาจให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น เพราะในสมัยที่นางคลินตันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้อย่างยิ่ง
ในแง่ของการเผชิญหน้าเนี่ยนะฮะ ในพรรคเดโมแครตหรือนางฮิลลารีเนี่ยจะลดการเผชิญหน้าได้ดีกว่าพรรครีพับลิกันนะฮะเพราะว่านโยบายของเขาเนี่ยเป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะไม่ใช่ให้อเมริกาออกมาเป็นตำรวจโลกอย่างเดียวแต่ว่าอเมริกาเป็นผู้นำและก็มีคนอื่นผสมด้วยนะฮะซึ่งแตกต่างกับค่อนข้างจะแนวความคิดของพรรครีพับลิกันที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวกว่า
ส่วนนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครตัวเต็งชิงตำแหน่งตัวแทนจากพรรครีพับลิกัน คว้าชัยชนะไปได้ เจ็ด รัฐเช่นกัน ขณะเดียวกัน เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบต่อนายทรัมป์ดังขึ้นมาเรื่อยๆจากภายในพรรครีพับลิกันเอง เพราะสมาชิกหลายคนไม่เห็นด้วยกับนโยบายการหาเสียงแบบสุดโต่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิบูลย์พงษ์พูลประสิทธิ์ มองว่านโยบายการหาเสียงของนายทรัมป์เกิดจากคนที่ไม่มีความรู้และไม่ชัดเจนว่านโยบายดังกล่าวจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่
ได้แต่สมมติสมมติสรุปจริงๆของเขาได้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ กระทันหันมากยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะ พูดกับผู้นำของจีนโดยตรงเลยว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้บริษัทต่างๆเนี่ยตอนนี้ไปผลิตสินค้าที่ประเทศจีนอีกต่อไปแล้วนะอาจจะต้องการบอกจีนตรงๆเลยว่าจีนจะเข้ามาจะไม่ได้สิทธิประโยชน์จากการขายสินค้าในประเทศอเมริกาเหล่านี้เป็นต้น
นอกจากนี้ ศาสตราจารย์วิบูลย์พงศ์ประเมินว่านายทรัมป์คงจะเปลี่ยนแปลงนโยบายภายในประเทศตามที่เขาเคยพูดไว้ขณะหาเสียง เช่น ยกเลิกนโยบายสวัสดิการของนายโอบามา ขณะนี้ยังมีเวลาอีกหลายเดือนในการหาเสียงก่อนถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ ซึ่งต้องจับตาดูการหยั่งเสียงขั้นต้นครั้งต่อไปว่า ใครจะฉายแววได้เป็นผู้แทนของพรรคลงชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐอเมริกาคนต่อไป ปารณีจันทรกุล ไทย พี บี เอส รายงาน
Your voices and your votes.